มันมีสวนก็มีเล็กน้อย อันนั้นมันงามมันมีเครื่องมือสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ
สวัสดีวันที่สิบเอ็ดจ้ะ สวัสดีวันที่สิบเอ็ดวันนี้อากาศดี ดีแต่ไม่มีแดดไม่มีฝนก็ถือว่าดีแล้วนะคะ พื้นแห้ง อากาศดีๆพี่น้องจ้ะวันที่สิบเอ็ดแล้ว ออกไปเอาข้าวเที่ยงกันนะจ๊ะ นี่ไอจูนนะคะ ไอจูนนะคะ นี่อาหารเช้ายังไม่เปิดนี่อาหารเที่ยงมาดูกันนะคะ ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในเอ่ย
Sept.
อาหารเช้าเป็นข้าวต้มหมูสับนะคะ คนละห่อ ของคุณแม่อันหนึ่งคุณลูกอัน
C'est pas moi.
หนึ่ง
Maman, ne parle pas, elle fait, elle fait une vidéo
อันนี้อาหารเที่ยงค่ะ
douce. Maman, ne parle pas.
นี่แหละตามที่เห็นแล้วก็ต้มจืดจืดนะพี่น้องจ้ะ
Maman, ne parle pas, s'il te plaît.
มา เริ่มมา กินน้ำกันเลยจ้ะ เรามาดูกันว่าอาหารเย็นคืออะไรนะคะ กับข้าวเย็นมาแล้ว นี่นะคะกับข้าวเย็นมาแล้ว มาดูกันว่ามันมีอะหยังอยู่ข้างใน จ๊ะเอ๋ข้าวขาหมูจ้ะพี่น้องจ้าข้าวขาหมู
จะเอ๋ทักความวิวิโนโน
พี่จูเลอร์ชอบ
พี่ชูโรชอ
กินข้าวขาหมู
เจอข้าวขาหมู
ค่ะ ผลไม้ก็คือบักฮุงสุก ผลไม้บักฮุงสุกแล้วก็ต้มจืดจืดค่ะพี่น้องจ้าต้มจืดจืด สองถุงนะคะ ต้มจืดจืดอันไหนอันใหม่โอ้อันนี้อันเก่าอันนี้ของเมื่อเช้า นี่ค่ะแล้วก็ต้มจืดสองอันเมื่อเช้ายังไม่ได้กิน ถูกใจพี่จูเลอร์นะคะ คุณแม่ก็จะกินนะกินเหมือนกันแต่ว่าเอาใส่พริกเยอะๆ <laughs> เพราะว่ามันก็หิวเนาะจ้ะบ่กินเบิดมือโอเคจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าอีแม่กินหยังตีมื้อนี้อีแม่มันกิน ผัดซีอิ๊วแต่ว่าผักสิหลายๆเพราะว่าเอาผักข้าวขาหมูที่ลูกที่ลูกกิน ไอจุนเพิ่นมักแฮงจ้ะจุเลอมักกินข้าวขาหมู <laughs> อาหารไทยเพิ่นมักกินเบิดห่อครึ่งจ้ะกล่องครึ่งเพิ่นกินน่ะ ก็เลยให้เพิ่นกินซะจ้ะดีใจนำเพิ่นเพิ่นกินได้แม่ก็เอาผักเคี่ยผักตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงเคี่ยมาร่วมกันกับเส้นนิดนึงจ้ะ มาเด้อมากินนำกัน แล้วก็เอาอันนี้ใส่เยอะๆ น้ำส้มของอัน ข้าวขาหมูนะจ๊ะ น้ำส้มของข้าวขาหมูใส่รสมันสมๆไปเลย จวดๆไปเลย เห็นมะพริกหน่วยหนึ่งสดชื่นสายตา ซาหัวจ้ะ มันปวดหัวอะไรจ้ะ ปวดหัวอยู่แต่ห้องไร ใจชิมมันก่อนเด้อ อืม มันส้ม เปรี้ยว เปรี้ยวๆ อืม สดชื่นมากเห็นกับพริก อืม สดชื่นจะได้กินบักพริกละ <laughs> ตอนนี้หกโมงแลงจ้ะ หกโมงเย็น เคลียร์เอาแต่ผักมาร่วมกัน มันเลี่ยนกับเขานะ ใกล้แล้วเด้อจ้าใกล้แล้วเด้อ ใกล้จะได้กินตำบักหุ่งแล้ว ไผบ่ลองมากักเบิ่งก็บ่รู้ดอกจ้ะว่ามันลักษณะจั่งใด
Mais là, ça bug toujours.
มันจะปวดหัวมากเลยหลังจากสิบวัน ทรมานมากเลย ลูกชายก็เก่ง เก่งแฮงไอ้จุน แบบบ่งอแงเลย เพิ่นก็เล่นของเพิ่นไป ตั้งเวลา <coughs> เล่นแท็บเล็ต อืม
Allez, au galop!
กินได้ซ้ำกินนะจ๊ะ กินเพื่ออยู่เนาะ เลี่ยนมาก ให้ลูกโดด มาลูกโดดดีใจแห้ง สร้างไม่แบบพริกมันนี่ เวลาเขาหยำมันแล้วมันสิซีดขึ้นสมองมันสิ ซูซ่า อืม ลองเบิ่งแล้วพริกขี้หนูนะจ๊ะ ซูซ่ามาก มีสองหน่วยพี่น้อง เขี่ยหาวพริกเลย อันนี้บักถั่ว จุเลยสิตุเปจุเลย จุน เบาๆลูกแต่เขาสิมาด่าเฮา อืม อืมแต่บักพริกก็สดชื่นมากเลยจ้ะ สุดยอด จุเลยจุเลยลูก น้องจ้ะ กินได้ซ้ำนี้อีหลีจ้ะเพราะว่า มันมันเลี่ยนจ้ะ พยายามแล้วจ้ะ ได้ซ้ำนี้อีหลี ก็จะไปกินผลไม้จักเล็กจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สกอนด้วยจ้ะเด้อเบิ่งไปสกอนด้วยจ้ะ
กดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับบ๊ายบาย